ใช้ Subaru XV ปี สองพันสิบห้า เนี่ย ขับมาได้ หนึ่งแสนห้าหมื่น โลแล้วนะครับ
ครับ
รถยังขับดีมากไม่ได้มีปัญหาการขับขี่อะไรเลย
อืม
แต่เริ่มซ่อมบ่อย
ครับ
ไอ้ที่ซ่อมไปแล้วก็มีสมองเกียร์ ตู้แอร์ คอมแอร์ไฟหน้าท้ายหลอดขาด
แหม ใช่เลยของแท้อันนี้ของแท้เลย
แล้วศูนย์ก็บอกว่าควรเปลี่ยนหม้อน้ำอีก สองถึงสามหมื่น บาทนะครับ
ครับ
ผมต้องขับรถไปกลับวันละร้อยโลคำถามคือผ้มควรใช้
โอ
XV ต่อ ซ่อมหม้อน้ำนี้แล้วจะจบไหมครับ ใช้ได้ยาวๆไหมฮะ
อืม
หรือเปลี่ยนรถนะครับ ตอนนี้มอง Corolla Cross Hybrid
อืม
แล้วก็มี Yaris Cross Hybrid ไว้นะครับ หรือควรรอมีรถอะไรดีๆนะฮะ SUV Hybrid ราคาประมาณล้านบวกลบที่จะออกใหม่ใน หนึ่งถึงสาม ปีนี้บ้างครับ
คือโจทย์เนี้ยไอ้ที่ศูนย์บอกว่าให้เปลี่ยนหม้อน้ำเนี่ย
เออ
รู้ไหมคล้ายคันของใครพี่โฉ
อ้าวพี่โชว์เหรอ
ออกใช่เพราะรถปีไล่กัน
ใช่
พี่โฉอ่ะ
อืม
อืม
ศูนย์ก็บอกให้เปลี่ยนก่อนไปแชงกรีล่า
อืม ไปจีนใช่
แล้วไม่เปลี่ยน
เรียบร้อยเรียบร้อย เรียบร้อย
เพราะฉะนั้นถ้าเขาดูแล้วอ่ะไม่รถมันต้องแบบสิบปีแล้วอ่ะ
เปลี่ยนเธอะ เปลี่ยนเธอะหม้อน้ำ
ถูกป่ะเปลี่ยนไปเถอะแล้วคุณก็ใช้ยาวอย่างเงี้ยเพราะว่าหม้อน้ำเก่าคุณยังใช้มาสิบปีเลยอ่ะคล้ายๆเคสเมื่อกี้เลยเนาะที่แบบว่า
อืม
เฮ้ยสิบปีเปลี่ยนอะไรทีอะผมว่ามันไม่ได้แย่หรอกแต่ผมจะบอกว่าหม้อน้ำ XV ตัวนี้แม่งแพงจริงเพราะอะไรรู้ป่ะคือเรื่องอะไหล่เรื่องชิ้นส่วนสมัยนั้นน่ะของซูรุอ่ะมันยังไม่ได้ปรับโครงสร้างใช่ป่ะ
อืม
อืม
แต่หม้อน้ำ Forester ผมอ่ะ
เท่าไหร่
แม่งรถใหญ่กว่าถูกป่ะ
เป็นไงครับ
เออ
ห้าพัน
เอ้าถูก
ทีเนี้ยผมฟังจากคำถามแล้วเนี่ยแกก็กลัวว่าโอเคต่อให้เปลี่ยนหม้อน้ำแล้วเนี่ยมันจะมีอาการอื่นหรือว่าปัญหาอื่น
งง อ๋อกลัวเปลี่ยนแล้วไม่จบ
ตามมาไหม
คืออย่างอย่างไอตัวหม้อน้ำอะผมว่าเปลี่ยนแล้วจบอยู่แล้วแล้วเวลาเขาศูนย์เสนอเปลี่ยนอะสมมุติถ้าเขาเสนอไอ้พวกอะไรอะท่อยางหรืออะไรเงี้ยที่มันเกี่ยวกับระบบระบายความร้อนอะคุณควรเปลี่ยนยกชุดไปเลย
เออ เปลี่ยนเปลี่ยนไปเลย เสียค่าแรงทีเดียวแล้วใช่ไหม
ถูกต้อง เออ
ตูมเดียว
เออ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณเปลี่ยนหม้อน้ำไปอ่ะ
อืม
แล้วใช้ไปอีกสิบปีคุณก็ต้องชั่งน้ำหนักดูแต่ถ้าเกิดว่าแค่เปลี่ยนหม้อน้ำแล้วจะไปเทียบกับไปหารถใหม่เลยอ่ะแล้ว XV ราคาขายต่อมัน
drop
มันมันไม่ควรขายอะเอาจริงๆ
อืม
มันติดมือนะติดมือนี่ไม่ใช่รถแบบสภาพดีนะ
อืม
ราคาขายต่อไม่ดี
ตึงเลย
เออ
<laughs> โอเค
ใช้ไปเถอะผมว่าเปลี่ยนหม้อน้ำแล้วใช้อ่ะสองหมื่นสามหมื่นเปลี่ยนให้จบแล้วก็ใช้ยาวๆ
เออ
ถ้าผมเป็นคุณนะเออ